ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมท่านนะครับ มาดูอีกหนึ่งอาชีพนะที่ว่า เขาอะเป็นพนักงานประจำใช่ไหมแต่ว่าอยากที่จะ มีอาชีพเป็นของตัวเองนะครับแต่แล้วเขาก็ขายผ่านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าพาไปดูนะแล้วก็ไปสัมภาษณ์เขานะครับว่า นั้นคิดยังไงถึงมานั่งขายออนไลน์ ทำไมถึงต้อง คิดอยากจะออกงานประจำเพราะอะไรเหตุผลอะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู แนวคิดของเขานะครับแล้วก็ สินค้าของเขาเนี่ยที่เขาจะขายเนี่ยมันเป็นสินค้าอะไรนะเดี๋ยวตามผมรับชมกันนะผมกำลังเข้าใกล้ถึงละตรงนี้เรียกว่าเขตนวนครนะครับนวนครเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในนวนครเนี้ย ที่อยู่อาศัยเขาเนี่ยเขาเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูเลยนะครับว่า คลิปนี้ EP นี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับกับสำหรับคนที่เป็น เรียกว่าทำงานแบบรับจ้างมาก่อนครับแล้วอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวนะเดี๋ยวเราดูเลยนะครับ ก็เราถึงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ก่อนเลยนะวันนี้บอกเลยว่ามีความรู้ดีๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการมีอาชีพของตัวเองต้องการต้นแบบแบบอย่างนะในการทำอาชีพนะวันนี้ผมอยู่กับพี่อะไรเดี๋ยวเราไปถามกันเลยว่าพี่ชื่ออะไรนะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยค่ะ
พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยตอนนี้พี่ปุ๋ยทำอาชีพอะไรอยู่
ทำอาชีพพนักงานโรงงานนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ค้าขายมีค้าขายด้วย
ครับ วันนี้ที่ผมจะพามาดู นำเสนออาชีพของพี่เนี่ยตอนนี้พี่ทำอะไรนะเกี่ยวกับ
อ่า ขายข้าวเกรียบค่ะข้าวเกรียบปูผสมสาหร่าย
ข้าวเกรียบ แล้วร้านพี่อยู่ที่ไหนร้านพี่อ่ะ
อยู่ที่แฟลตการเคหะนวนครค่ะ
เดี๋ยวก่อนแฟดคือพี่ขายบนแฟดเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะเราไม่ได้มีหน้าร้านมีอะไรเหรอ
ไม่มีขายในแฟลตเลยแล้วก็มีแบบว่าใน TikTok ด้วยชื่อ TikTok ชื่ออาเล็กคนเมืองเลยช่องแรกค่ะ
อ๋อ แฟดมันเป็นยังไงอ่ะแบบคือเหมือนกับเปิดหน้าร้านยังไง
อยู่ในห้องค่ะแล้วเราก็ติดป้ายไว้หน้าร้านแล้วก็บางทีก็ถ้าอยู่ห้องเราก็จะเปิดประตูห้องไว้
พาไปดูเลยมันเป็นยังไงนะพาไปดูเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพาไปดูเลยนะไป
ไป
นำผมไปเลยนะครับ ดูครับไปดูแบบไหนร้านค้าทำไมร้านค้าอยู่ข้างบนนี้ล่ะครับ คือร้านค้าอะไรมันอยู่ข้างบนนี้ อันนี้มันเป็นแฟลตเป็นห้องพักนะ เดี๋ยวขอไปดูกันนะว่าร้านค้าเป็นยังไง เราก็ไม่เคยเห็นกันพี่บอกว่าอยากให้มาดูอาชีพนะว่าเขาทำแบบนี้นะเพื่อจะเป็นแนวทางของผู้คนที่ต้องการที่จะมีอาชีพนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ ร้านค้า ผมก็ยังไม่เห็นร้านค้าเลยนะ ร้านค้าแบบไหน ถึงร้านค้า เดี๋ยวก่อน พี่มันห้องเฉยๆไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อนี่ค่ะ
โอ้โหย อ๋อนี่คือร้านค้า
ใช่ค่ะ
ผมขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะ
ค่ะเชิญค่ะ
คือโหนี่ ก็คืออันนี้มันคืออะไรอะครับ อันนี้มันเป็นอะไรบ้าง
อันนี้เป็นข้าวเกรียบปูค่ะ ข้าวเกรียบปูผสมสาหร่ายค่ะ
อืมก็เป็นสินค้าแห้งๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะไม่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วสินค้าเรามีกี่ตัวครับ
มีทั้งหมด3ตัวค่ะอันนี้เป็น signature เลยคือเป็นแบรนด์ของทางร้านเองชื่ออเล็กคนเมืองเลยค่ะ
อืม อาเล็กคนเมืองเลยเราเป็นคนเมืองเลยเหรอ
ช่องทางใช่ ไม่ใช่เป็นแบรนด์ของชื่อแฟนค่ะก็เลยเอาชื่อแฟนมาเป็นแบรนด์
อ๋อ
แล้วก็
แฟนเราเป็นคนเลยอืม
ใช่ค่ะจัดจำหน่ายโดยร้านอเล็กคนเมืองเลยค่ะช่องทางการติดต่อก็มี Facebook หรือแฟเพจอะค่ะอเล็กคนเมืองเลยค่ะ
หลักๆแล้วเราขายผ่านอะไรอะครับ
อ่าตอนนี้เราก็จะขายตามโรงงานแล้วก็คนรู้จักแล้วก็ตามร้านค้าค่ะ
อ๋อก็คือมีโรงงานที่เราไปวางจัดจำหน่ายตามร้านค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่องทางออนไลน์
ใช่ค่ะมี
ออนไลน์เราขายผ่านแพลตฟอร์มอะไรบ้างครับ
TikTok ค่ะหลักๆจะเป็น
อืม
TikTok ตอนนี้แล้วก็โพสต์ลง Facebook บ้าง
อื
ค่ะ
มมีเพจมีอะไรใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อก็คืออ๋อนี่คือเลยก็คือชื่อนี้เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อาเล็ก
เบอร์โทรก็ตามนี้เลยค่ะ
ร้านอาเล็กคนเมืองเลยนะตรงนี้เลยนะครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
มีในนี้มีอะไรบ้างครับที่เห็น
อ่าอันนี้ข้าวเกรียบใช่ไหม
เขาเก็บอันนี้คือเขาเรียกเขาเก็บอะไรนะครับเมื่อกี้
อันนี้เป็นข้าวเกรียบปูผสมสาหร่ายู
เขาเก็บป แล้วก็อะไรครับ
อ่าอันนี้จะเป็นสาหร่ายค่ะ
สาหร่ายอันนี้มีทั้งหมดกี่อย่างตอนนี้สินค้าเราสองอย่าง
ตอนเนี้ยมีสองอย่างค่ะ อ่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเดี๋ยวนะ เอาอันนี้ดีกว่าเขามีไอออย
มีสาหร่าย อ๋ออันนี้ถ้าสมมติคนมายกแพ็คไปขายก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ครับ สาหร่ายนี่คือเป็นขนมเด็กๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อเห็นมีติ๊กเกอร์แท็กทูด้วยแท็กทู
ใช่ค่ะ
นะเอาไว้ ให้เด็กๆนะ
อันนี้มีออยนะคะ
อ๋อมีรอยด้วย
ค่ะมีออย
อันนี้เป็นสาหร่ายรสดั้งเดิม
ใช่ค่ะมีแท็ททูให้อันนี้12
อ๋อ
12แท่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปแยกขายต่างหาก
อย่างนี้เขาไปขายแท่งให้กี่บาทครับ
อันนี้ แท่งละ5 บาท
5 บาท
ใช่
แล้วราคาส่งก็จะมีราคาส่งในนี้อ๋อใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจได้ที่ YouTube ได้ที่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
TikTok
แล้วก็เบอร์โทร
แล้วก็เบอร์โทร
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ส่งไปให้จะส่งให้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะส่งให้ค่ะ
อันนี้เราจะส่งทั่วประเทศไหมครับ
ทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วการขนส่งมันไม่แตกเหรอครับ
การขนส่งเราก็มี bubble มีอะไรให้
อ๋อมีการกระแทกให้เรา
อันนี้ 8ห่อ8แท่งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8
อย่างนี้ชิ้นละกี่บาทถ้าขายปลีก
อันนี้ มันแยกไม่ได้เพราะว่า
อ่ะฮะก็คือต้องซื้อยกห่อเลยแพ็คหนึ่งกี่บาท
ต้องยกเป็นแพ็ค ใช่ยกห่อค่ะ แพ็คหนึ่ง13 บาทค่ะ
เราถ้าสมมติเราซื้อกิน
ซื้อกินก็แพ็คหนึ่งก็10ไออันนี้ห่อหนึ่งอะค่ะ13 บาทแต่ถ้าเป็น
หมายถึงว่าเราเป็นคนส่งราคา 13 บาท
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าตั้งแต่ซื้อตั้งแต่50ห่อขึ้นไปเราก็ให้
อ๋อ อ่ะฮะ
ห่อละ11 บาทค่ะ
อ๋อถ้าเรท50ห่อขึ้นไปจะมีราคาส่งให้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ คราวนี้ขอดูวิธีการขายของเราหน่อยถ้าเป็นทางออนไลน์เราขายแบบไหนบ้างครับ
ขายออนไลน์เหรอก็จะเป็นแบบเป็นเพจ เป็นไอ้ลงเอาไว้ค่ะอย่างนะ
อ๋อขอดูนะครับวิธีการ
เนี่ยค่ะ เราก็จะมี นะสินค้าตรงนี้ค่ะ
อ๋อคือชื่อร้านเรา
ใช
อย่างนี้ใครสามารถเอาไปปักตะกร้าได้ไหม
่ ยังไม่ได้ทำถึงขนาดเอาไปเป็นนายหน้าขนาดนั้นนะคะ
อ๋อยังไม่มี
นี่ค่ะ
คือเราขายผ่านเองขายเองโดยตรง
ดูจาก showcase ตรงนี้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื
อันนี้คือที่ยังไม่มีการสั่งซื้อเพราะว่าอันนี้ทำใหม่นะคะลบรูปภาพออกแล้วก็มันก็เลยข้อมูลเก่าก็เลยไม่ได้โชว์นี่ที่เขียนว่าขายแล้ว
ม อืม อ๋อก็มีคนทักซื้อเข้ามาแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วก็มีการปรับปรุงก็คือเปลี่ยนรูปภาพใหม่อะไรใหม่มันก็เลยกลายเป็นลบข้อมูลเดิมออกอะมันก็เลยยังไม่มีคนซื้อค่ะ
ครับ อ๋อก็คือมีการขายไปอันนี้คืออุปกรณ์ในการ ขายครับแล้วมีการไลฟ์สดมีการอะไรไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อเนี่ยขอวิดูวิธีการนั่งไลฟ์สดหน่อยครับว่าเป็นยังไงเวลานั่งไลฟ์สดเราจะทำยังไงให้ในห้องเล็กๆอย่างเงี้ย มันเป็นร้านค้าได้ยังไง นี่เพื่อเป็นแนวทางกับผู้ชมที่รับชมอยู่ช่องpenaekchannel นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สามารถที่จะไปต่อยอดได้เลยจากพนักงานประจำนะครับแล้วก็มานั่งอ๋อนี่คือก็จะมีอุปกรณ์มีเสียง
เราก็ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้มันจะมีเสียงดังไหม
เราไม่ได้ใช้ปุ่มแบบว่ากดที่มันเป็นกระดิ่งอะไรประมาณนั้นค่ะ
อ๋ออันนี้คือแล้วอย่างนี้มันเอาไว้เพื่ออะไรครับอันนี้
อันนี้จะเป็น ลูกเล่นนะคะ
ลูกเล่น
ใช่ลูกเล่นเกี่ยวกับว่ามีเสียงหัวเราะมีอะไรต่างๆแล้วเอา
แต่มันจะได้ยินอยู่ในแค่ไลฟ์เท่านั้น
ใช่แล้วเราก็จะเปิดมันมีคอมอีกตัวหนึ่งที่เปิดเป็นคอมที่เปิดเพลง
อ๋อ ครับ อ๋อ
แต่อันนี้เป็นคอมที่เปิดเพลง
นี่เราไปเรียนรู้มาจากไหนครับแบบนี้
อ๋อเรียนรู้อยู่ใน YouTube อะค่ะ
YouTube เราดูวิธีการไลฟ์อะไรอยู่ YouTube
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเราก็ใช้ฐานตรงนี้ กด เราก็ทำของเราไป
ก็คือ ไลฟ์ไปเรื่อยนี่คือทางผ่านทาง TikTok
ใช่ค่ะ
วันวันหนึ่งไลฟ์ TikTok ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
วันละชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
เรามีเวลากำหนดไหมในการไลฟ์
อ๋อก็เขาจะเป็นแบบว่าบางตอนเย็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนเย็นใช่
ช่วงเย็น ประมาณ1 ชั่วโมงทุกวันไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นบางวันค่ะเพราะว่าพักหลังๆก็เรารู้สึกว่ามันก็เหนื่อยล้าเนอะร่างกายเพราะว่ามันอันนี้จะเป็น
อ๋อ อ๋อ เราต้องทำงานประจำด้วย
ใช่แล้วห้องนี้มันเป็นห้องสำหรับค้าขายแต่มันเป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องนอนของเราเราก็เลยกลายเป็นว่า
อ๋อ
บางทีเรานอนไปแล้วปุ๊บเราก็ไม่อยากมาประมาณนี้
อ๋ออันนี้คือห้องทำงานแล้วก็มีสองห้องอีกห้องหนึ่งทำงานอีกห้องใช้นอนอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาอุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะก็สามารถขายออนไลน์ได้แล้วนะครับวันนี้เอกแนวก็พาผู้ชมท่านมาอยู่ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนครับที่นี่
ใช่ค่ะ แฟลตการเคหะนวนครค่ะ
นวนคร
ใช่ค่ะ
เรามีอาชีพเป็นพนักงานประจำทั้งสองทั้งแฟนด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราทำไมถึงอยากมาทำขายออนไลน์ครับ
อ๋อเห็น เพื่อนที่รู้จักกันอ่ะเขาก็ทำออนไลน์แล้วเขาบูมมากเลยเราก็เลยแบบเอ้ยลองทำดีกว่า
ครับ เขาบอกว่าทางเลือกอีกทางของให้รอดคือออนไลน์
ใช่ ใช่
นี่คืออีกหนึ่งบุคคลที่ผมจะนำเสนอนะครับ คือมีแนวคิดที่อยากจะขายออนไลน์เพราะว่าตอนนี้ หน้าร้านมีได้
ค่ะ
แต่มันจะเป็นหน้าร้านที่เอาไว้สำหรับเปิดให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าของเราแต่หลักๆผมบอกเลยว่าการขายออนไลน์จะเป็นช่องทางที่ทำเงินให้เรามากกว่าหน้าร้าน
ค่ะ
อันนี้พี่เป็นคนที่คิดถูกต้องมากนะครับวันนี้ผมจึงนำเอาเรื่องราวของพี่เนี่ยมานำเสนอนะครับเรื่องว่าใครที่ต้องการติดต่อในการรับเขาเรียกว่าข้าวเกรียบปูข้าวเกรียบปูตรงเนี้ยไปขายมีทั้งหมดสาหร่ายมีข้าวเกรียบปูนะเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับเป็นการเริ่มต้นสร้างแบรนด์แล้วผมเชื่อว่าพี่เนี่ยจะต้องมีแบรนด์อย่างอื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มีค่ะที่เตรียมไว้ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงจัดส่งก็จะเป็นปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ใช่ปลาแห้ง
ปลาแห้งเป็นยังไง
ปลาแห้งแบบแผ่นนะคะ
ปลาแห้งแผ่นไอปลาหนังปลากรอบทอดเงี้ยเหรอ
เป็นปลาจากไอ้แถวเขื่อนลำปาวตรงนั้นนะคะที่ว่าเขาตากแห้งเป็น
อ๋อคือเราเอามาจากไหน
มันมีเพื่อนในเฟซอะค่ะเขาขายแล้วเราก็เลยลองเอาของเขาอะมาก่อนแล้วก็มาลองชิมก่อนเพราะว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องเอามาชิมก่อนแล้วเราถึงจะขาย
ครับ อย่างเช่นไอ้ข้าวเกรียบปูนี้ก็มันมีรสชาติที่ถูกปากเราแล้ว
ใช่
เราคิดว่ามันขายได้แน่นอน
ใช่
แล้วยอดขายตอนนี้เป็นไงบ้างครับที่ขายไป
ยอดขายตอนนี้คือ ถามว่ามันพีกไหมก็คือว่าเรายังไม่ได้ทำแบบเต็มตัวเนาะมันก็พอได้
ก็คือยังว่าก็คือเราแค่วางแผนว่าเราเตรียมจะทำให้มันเต็มตัวแต่เราเนี้ยเราอยู่ในอาชีพของพนักงาน
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มาทำอันเนี้ยเสริมขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าถ้ามันดีขึ้นมันมีการตลาดที่ขยายไปขึ้นเราก็ต้องจำเป็นต้องออก
ใช่ค่ะ
เพื่อมามุ่งตรงนี้ของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอาชีพส่วนตัวของเราด้วย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนเลยดีกว่าอันนี้นะเป็นยังไงนะเรามาชิมมันก่อนเลยนะครับว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงนะอร่อยแค่ไหน
ได้ค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมเขาถึงเลือกสินค้าตัวนี้มาขายออนไลน์นะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมสินค้าตัวนี้ก่อนมานี่ข้าวเกรียบปูนะครับอาเร็กคนเมืองเลยนะนี่เขาบอกว่าเป็นข้าวเกรียบปูนะเราเคยเห็นแต่ข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบกุ้งนะแต่วันนี้ผมจะลองกินข้าวเกรียบปูแบรนด์อาเร็กคนเมืองเลยดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวชิมกันเลยนะนี่นะเราชิมกันก่อน กินมาก่อนเลย กินข้าวเกรียบนะตีขึ้นจมูกเลยครับแล้วก็เรียกว่าอะไรนะมีความกรอบแน่นอนนะกรอบเลย ของจริงโคตรกรอบอ่ะ ตักเราขายห่อกี่บาทครับ
ห่อละ10 บาท
10 บาทหรือลูกค้าไปขาย10 บาทเหรอ
แต่ว่าถ้าขายส่งก็อยู่ที่ แพ็คละ100 บาทโหลละ 100 บาท12
อ๋อ โหลละ
ใช่
โหล100 บาทผู้ชมใครจะมารับไปขายโหล100 บาท
ตกห่อละ8 บาท 33 สตางค์
ถ้ามีเลทส่งเยอะรับเยอะกว่านี้มีลดส่วนลดลงไปอีกไหม
มีค่ะ
แค่มารับไปขายผู้ชม ง่ายๆเลยแค่รับไปขายใครมีหน้าร้านอยู่ใครมีเรียกว่าไง มี ร้านค้านะเอาไปห้อยขายหน้าบ้านนะ เราดูเทคนิควิธีการทำ ขายหน้าร้านเขาทำยังไงกันเคยเห็นไหมเขาเก็บที่เป็นพวงๆอ่ะแล้วเราชอบไปดึงอ่ะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเราไปดึงมาคนละห่อสองห่อเคยกินไหมนี่เลยแบบนี้อารมณ์แบบนี้เลยเนาะ แต่อันนี้เป็นข้าวเกรียบปูไง กรอบจริงนะผู้ชม
มันจะไม่แข็งค่ะ
กรอบมากแล้วบางมาก แล้วไม่มีกลิ่นคาวเลย
ก่อนจะเอามาขายก็คือชิมแล้วชิมอีกให้คนนั้นคนนี้ชิมนะ
ก็คือพลาดเลยก็จริงอร่อยอร่อย
แต่เพื่อนเขาบอกอร่อยก็เลยเอามาขายเลยแล้วก็ตีแบรนด์ตัวเอง
แล้วมันจะมีรสชาติอื่นอีกไหม
มีแต่ว่าทีนี้ก็คือว่าเรา
เริ่มจากนี้ก่อน
อยากเอาตัวนี้ก่อน
อ๋อคือมันมีหลายรสชาตินะ
มันมีหลาย ใช่ แล้วปลาหมึกก็มีแบบเป็นทอดอ่ะยังเป็นแผ่นดิบก็มี
หั่นดิบก็มีเหรอ
ใช่แต่ว่า
ถ้าหั่นดิบเราขายไงอ่ะคุณผู้ชม
อันนี้แผ่นดิบเนี่ย
โอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ซื้อมาลองก่อนแต่ว่ายัง
ขอลองดูแผ่นดิบหน่อย
อ่ะ
ถ้าคนต้องการซื้อแผ่นดิบไปทอดขายทำยังไงขอดูหน่อย คุณผู้ชม
อันนี้
อันนี้ราคาส่งอยู่ที่กิโลเท่าไหร่ครับหรือเป็นแพ็คยังไง
เดี๋ยว อันไอแผ่นแบบแผ่นดิบ
เดี๋ยวมันอ่ะมันเพลินมากก็บอกเลยผู้ชมเพลินมาก
แผ่นดิบอันเนี้ยยังไม่ได้ขายค่ะคือเอามาแบบว่าให้ญาติชิมกันก่อนเฉยๆมาแจก ยังไม่ตีราคา
แต่ก็คือเอาไปทอดขายง่ายๆเลย
ใช่
ผมว่าอันนี้น่าสนใจ
แต่ว่า ถ้าเอาไปทอดขายแล้วก็ไปตีแบรนด์ของตัวเองแจ้งมาได้เลยทักมาได้เลย
อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะสำหรับคนที่ต้องการขายของตลาดนัดอ่ะซื้อข้าวเกรียบแผ่นดิบเนี้ยไปทอดขาย
ทอดขายได้ มีหลายรสนะบอกมาได้
ลองไปคิดราคาดูนะว่าจะส่งยังไงเดี๋ยวผมจะเอาลงเบอร์โทรเบอร์ติดต่อเอาไว้ให้ผมว่าตัวเนี้ยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไปทอดขายตลาดนัดอ่ะแค่ไปลงทอดฟู่ฟู่ฟู่แล้ววางขายผมว่าเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
โอเคมากเลยตัวนี้เขาเก็บอะไรเขาเก็บอะไรนะครับ
อันนี้ข้าวเกรียบปลาหมึกค่ะรสปลาหมึก
เก็บปลาหมึกก็พูดง่ายมันก็มีข้าวเกรียบปูเกรียบกุ้งเกรียบอะไรมันมีหลายอย่าง
มันมีหลายรส มีหลายอย่าง
อ๋อแต่นี่คือเป็นเราเป็นรับมาจากโรงงานทำโดยตรงเลย
ใช่เราไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางด้วยนะ
ใช่
โอเคยังไงก็เดี๋ยววันนี้penaekchannel ก็พาผู้ชมดูบรรยากาศของการเรียกว่า สร้างอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะเกี่ยวกับการขายออนไลน์ หรือว่าการอยากมีแบรนด์ตัวเองจากแม่ค้าจากการเป็นลูกจ้างนะครับการเป็นพนักงานประจำแล้วก็เรียกว่ามาเปิด ห้องนอนตัวเองนี่แหละขายออนไลน์เสริมนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพอีกหนึ่งทางเลือกอย่าว่าทางเลือกดีกว่าเป็นทางรอดดีกว่าณยุคปัจจุบันเนี่ยคุณบอกเลยว่าถ้าใครไม่ปรับตัวนะในวันข้างหน้านี้นะ มันจะต้อง ดำเนินชีวิตยากขึ้นแหละ โลกออนไลน์นะครับขึ้นเข้ามายึดพื้นที่เรา ทุกคนถามเลยว่าวันนี้มือถือนี่วางกี่นาที
ฮะ
วางมือถือกี่นาทีดีกว่า
อืม
วางก็ไม่ตอนหลับแค่นั้น
ใช่
วันนี้ถือแต่มือถือนะเพราะฉะนั้นโลกออนไลน์สำคัญมากตอนนี้ คนที่ขายดีที่สุดคือพนักงานที่ทำดีที่สุดคือพนักงานส่งของ ส่งกันทั้งวันวันหนึ่งบ้านนะวิ่งไม่รู้กี่รอบนะส่งของกันนะผมบอกโหจริงๆเลยแล้วบอกอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ถ้าขายของออนไลน์นี่เป็นอาชีพที่เป็นทางรอดนะครับบอกเลยว่า
ขอเสริมนิดนึง
ขอเสริมว่ามา
อ่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเสริมก็เสริมไปผมขอกินต่อ
<laughs> อ่ะเรามีแบบถุงแบบนี้ค่ะอ่ะแบบถุงแบบนี้เป็นโหลแล้วก็มีแบบนี้ด้วย
มัน แบบนี้ ครับ
นี่ร้อยทำแบบนี้ให้แล้วแต่ลูกค้าใช่อันนี้สั่งได้เพราะว่าให้เขาผลิตออกมาไม่มีราคาแล้วก็ตรงนี้เป็นร้อยขายได้แล้วแต่คนชอบบางคนก็จะทำแบบเนี้ยไปแฝนเราทำให้ได้แต่ขอแค่บอกว่าคุณต้องการแบบไหนเดี๋ยวจะให้โรงงานของเขาอะทำแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่ถุงมาให้อีกทีหนึ่ง
ร้อยให้
ยินเพราะว่าดีลกับโรงงานไว้โรงงานเขาบอกว่าบอกมาได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะจัดการให้
ครับ
โรงงานก็อันเนี้ยโรงงาน เป็นโรงงานเลยนะคะเป็นรับมาจากโรงงานโดยตรงแล้วก็คือเราไม่ได้ผลิตเองไม่ได้ทอดเองบางคนถามไปนำเสนอขายทอดเองไหมมาแพ็คเองไหมไม่ใช่
ครับ มีอย.
ตัวนี้ยังไม่ได้ทำอย.แต่ว่า
แต่ว่ามันมีอยู่แล้ว
ตัวนี้ก็คือว่า
โรงงานเขามีอย.อยู่แล้ว
โรงงานเขาแบบว่าเขาเรียกอะไรนะหลักๆเขาจะผลิตสาหร่ายเขาจะเป็นสาหร่ายแล้วเขาก็เลยเห็นว่าสาหร่ายมีเขาก็เลยเหมือนอยู่ในช่วงแบบลองทำแบบนี้แล้วมันอร่อยเราก็เลยไปขอซื้อแล้วก็ทำเป็นแบรนด์ของเราเลยอืม
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อโอเคงั้นก็เดี๋ยวลองติดต่อมาสอบถามเพราะแม่ค้าดูได้เลยนะว่าเขาขายยังไงแล้วก็ส่งยังไงนะติดต่อช่องทางเดี๋ยวผมลงรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ใจ
ใช่
penaek Channel กดไลค์กดแชร์ใจให้แล้วแม่ค้าออนไลน์นะครับแล้วก็ทุกคนที่กำลังทำออนไลน์อยู่ณเวลานี้บอกเลยว่าเป็นทางรอดแน่นอนนะครับยังไงนะครับใครที่อยากได้ความรู้ยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยใครอยากมีอาชีพแบบนี้นะครับแค่รับไปขายนะแค่รับไปขายก็ติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันครับวันนี้penaek Channel ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับแล้วก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วอาชีพต่อไปเราจะพาผู้ชมท่านไปดูอาชีพอะไรที่ไหนกันต่อไปนะเดี๋ยวเราเอาไป ให้ชมถึงที่เลยนะเปิดมือถือขึ้นมาเจอpenaekchannel กดไลค์กดแชร์ไว้เลยกดติดตามนะครับกดแจ้งเตือนไว้เลยว่าอาชีพต่อไปคืออาชีพอะไรแต่วันนี้เราพามาดูอาชีพ พนักงานประจำที่ขายออนไลน์ด้วยแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเป็นเรียกว่าอาชีพหลัก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเริ่มจะเป็นอาชีพหลักแล้วเห็นได้ยินมาแว่วๆว่าผมเห็นแบบวิธีการขายที่มันมียอดกระเตื้องขึ้น
ใช่
จะทิ้งงานประจำแล้วนะ <laughs> จะทิ้งงานประจำแล้วตอนนี้จะมาขายข้าวเกรียบครับแบรนด์ตัวเองแล้วนะนี่ดูผู้ชมนี่ไอเดียดีมากเลยครับก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับแล้วก็วันนี้พี่แนวฝากไปด้วยนะครับกับอาเร็กนะครับข้าวเกรียบครับคนเมืองเลยนะครับก็คือข้าวเกรียบปูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมส่งทิ้งที่อยู่ทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ให้แล้วนะครับแค่รับไปขายนะ ที่ไหนก็แล้วแต่ส่งทั่วประเทศนะรับมาเลยติดต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาหร่ายก็ม
สาลายก็มีนะคะ
ีนะครับสาหร่ายก็มี
แต่ว่าพี่กินมันเป็นยังไงบ้างได้อยู่ไหม นั่น ตอนแรกก็คิดไม่ออกแปดด้านเลย
เนี่ยเราก็ซื้อข้าวเกรียบนะครับ เราซื้อข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบ ที่เราไปถ่ายงานมาเราเห็นเราเจอข้าวเกรียบน่ากินมากเลยก็ซื้อมาให้ยายขายนะครับแล้วก็วันนี้ซื้อทุเรียนมาให้ยายกินด้วยนะเดี๋ยวดูครับวันนี้ยายจะมาไหมครับ ครับเรามาเดินหาที่ตลาด หน้าองค์การโทรศัพท์นะครับ